ค่ะ จากด้านหน้าสิ่งที่ทุกท่านได้มองเห็นนี่ก็คือเป็นปราสาทระแงงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณสถานนะคะ ที่คาบเกี่ยวกับ ศาสนา ฮินดูนะคะ หรือพราหมณ์ฮินดูนั่นเองนะคะ ในลัทธิไสยวนิกายนะคะ ซึ่งปราสาทระแงงเนี่ยนะคะ เป็นการจำลองภูเขาศักดิ์สิทธิ์นะคะ ห้าลูก แล้วก็เทพเจ้าที่มีความสำคัญนะคะ ในฐานคติของฮินดูเนี่ยมาไว้ในพื้นที่เดียวกัน เพื่อที่จะไว้สำหรับเป็น สถานที่ในการประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วก็เป็นสถานที่ในการ ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์ด้วยนะคะ ซึ่งจุดกึ่งกลางนี้นะคะ ถือว่าเป็นที่ประทับของเทพเจ้าสูงสุด นั่นก็คือพระศิวะนั่นเองนะคะ องค์พระศิวะนะคะ ก็ภายในนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านเข้าไปดูด้านในนะคะ ซึ่งตามบริบทจากองค์ปราสาทโดยรวมนะคะ เราจะเห็นส่วนยอดนะคะ ลงมา แล้วก็จะเห็น บันนะคะ นาคราชหรือนาคเทพนะคะ แล้วก็บันส่วนกลางเนี่ยนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบันประธานนะคะ เป็นบันปราสาทประธานที่มีความสวยงามมากที่สุดนะคะ แห่งหนึ่งของประเทศไทย แล้วก็ยังสมบูรณ์แบบที่สุดของประเทศไทย ซึ่งถือว่าเป็นการร่ายรำของพระศิวะหรือองค์ศิวะนาฏราชนั่นเองนะคะ เดี๋ยวทุกท่านจะได้เห็น ชิด อันนี้จะเป็นศิวนาฏราชนะคะ แล้วก็จะมีทวยเทพอย่างเช่น จะมีพระพรหมตีฉิ่ง จะมีพระคเนศกำลังเคาะมะเคาะดนตรีนะคะ แล้วก็มีพระนารายณ์นะคะ ตลอดจนถึงมีทวยเทพกำลังร่ายรำอยู่อย่างมากมายนะคะ ฉะนั้นจากการที่เราได้มองเห็นนะคะ นางอัปสราแห่ง ปราสาทระแงงเนี่ยถือว่าเป็นนางอัปสราที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็ยังปรากฏอยู่ในงานบทความทางวิชาการของดรยโสธาราศิริภาประภากร ที่ได้เขียนว่าปราสาทนะคะกับการ กับการพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะ ระบำนางอัปสราเนี่ยถูกดัดแปลงมาเป็นระบำศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นนางอัปสราที่กำเนิดจากฟองน้ำ แล้วก็กำเนิดจากบุญญาธิการของตนเองที่ไปกำเนิดอยู่ที่สวงสวรรค์ ฉะนั้นการร่ายรำของนางอัปสราในแถบอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์นั้นก็จะเป็นการร่ายรำ ฉะนั้นในบทความทางวิชาการของยโสธราเนี่ยนะคะก็ได้ได้แนะนำว่าได้มีข้อเสนอว่า จากการสลักศิลาจะศิลาจำหลักนะคะที่ปราสาทระแงงปรากฏเห็นนางอัปสราถือดอกบัวนะคะถือดอกบัวแล้วก็ นางอัปสราถือนางอัปสรามีนกนะคะมีนก มงคลนะคะมีนกกระเวกมงคลเนี่ยนะคะเกาะอยู่ที่นางอัปสราชุดนี้น่าจะเป็นการ น่าจะสามารถ พัฒนาให้เป็นการร่ายรำอันศักดิ์สิทธิ์นะคะเป็นนางอัปสราถือดอกบัว นางอัปสรา ถือนกกระเวกนะคะเพื่อที่จะโชว์นะคะอัตลักษณ์ของความเป็นระแงงหรือปราสาทระแงงให้ได้เห็นในการถอดศิลาจำหลักนั่นเองนะคะฉะนั้นเราจะมาดูด้านในขององค์ปราสาทนะคะ นี่คือด้านในที่ทุกท่านจะมองเห็นนะคะ ในสมัยนั้นนะคะก็ได้กลิ่นธูปกลิ่นเทียนอย่างศักดิ์สิทธิ์ทีเดียวนะคะฉะนั้นด้านในตรงนี้นะคะผู้ที่เข้ามาทำพิธีกรรมได้นะคะก็จะเป็นพราหมณ์นะคะ ก็จะเป็นพราหมณ์สาธุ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  ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาแด่ทวยเทพอันศักดิ์สิทธิ์องค์พระศิวะเทพและเทพเจ้าทุกพระองค์ ขอทุกพระองค์จงประทานพรให้แก่ข้าพเจ้าจงมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขมีความเจริญรุ่งเรือง และขอสักการะสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขอสักการะบูชาทุกพระองค์ อันนี้ด้านหน้าจั่วนะคะ ก็จะเป็นที่ประกอบพิธีกรรมด้านในเนาะเป็นที่ประทับของเทพเจ้า ตรงนี้ก็น่าจะเป็น รูปเคารพนะคะน่าจะเป็นที่ตั้งของรูปเคารพเนาะไม่ใช่เป็นศิวลึงน่าจะเป็นเหมือนเป็นที่ตั้งของรูปเคารพเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกบันหนึ่ง ก่อน ค่ะอันนี้ก็คือหลังที่ ด้านหลัง
ตอนนี้ยายกำลังกินมะม่วง คุณยายกำลังกินมะม่วงอยู่จ้าตอนนี้
ค่ะอันนี้จะเป็นเหมือนลักษณะว่าเป็นปราสาทนะคะที่อยู่สี่ทิศเนาะแล้วก็องค์กลางนี่ก็จะเป็นองค์ประธานนะคะเดี๋ยวเราจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมว่า ปราสาทห้าหลังเนี่ยในแต่ละหลังเนี่ยนะคะตามคติพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะคะจะปรากฏเป็นเทพเจ้าองค์ใดบ้างนะคะ มีเทพเจ้าองค์ใดที่มาสถิตอยู่ณ ที่แห่งนี้บ้างซึ่งถือว่าเป็นปราสาทสำคัญนะคะฉะนั้นการสร้างปราสาทแห่งนี้นะคะขึ้นเนี่ยจะต้องมี อ่าเรียกว่าจะต้องมีทุนพอสมควรแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มชนที่ยิ่งใหญ่มากในอดีตนะคะ ยิ่งใหญ่มากในอดีตแล้วก็ถือว่าเป็นกลุ่มชนที่ใหญ่พอสมควรนะคะถึงสามารถที่จะสร้าง มหาปราสาทห้าหลังนี้ได้นะคะองค์นี้ยังยังยังบริบูรณ์อยู่นะคะ เป็นการสร้างปราสาทโดย อ่า อิฐนะคะ โดยอิฐนะคะ โดยการเผาอิฐเนาะ โดยการเผาอิฐนะคะ โดยการเผาอิฐ นะคะ ก่อขึ้น ซึ่งถ้าเราไปที่ปราสาทนครวัดนะคะ เราก็จะเห็นโดยรอบเนี่ยเยอะแยะเลยนะคะ เนี่ยด้านในเนี่ยน่าจะเป็นที่ตั้งของรูปเคารพนะคะ ที่ตั้งของรูปเคารพ แล้วก็ด้านล่างนะคะ ที่เราพื้นที่เราเหยียบอยู่นี้เป็นศิลาแลงขนาดใหญ่นะคะ ขนาดใหญ่มาก นะคะ แล้วก็ก่อขึ้นมาเนาะ โดยรอบของปราสาทนะคะนี่ จะเป็น สายน้ำศักดิ์สิทธิ์แม่น้ำนะคะ อันนี้จะเป็นขึ้นด้านหลัง ของปราสาท